ผู้บริหารโรงเรียนคณะครูนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดหนองปลิงภูมิใจเสนอ โรงเรียนของพ่อ
ชีวิต หมดสิ้นความหมาย
จังหวัดลพบุรีเรามีเขตพื้นที่การศึกษาสองเขตนะครับมีโรงเรียนในสังกัด สี่ร้อยยี่สิบแปด โรงเรียนด้วยกันโรงเรียนขนาดเล็กหรือว่าที่อยู่ไกลออกไปขาดแคลนครู เมื่อครูเราต้องรับผิดชอบหลายวิชาหรือว่าหลายห้องเรียนนี้นะฮะขีดความสามารถในการที่จะรับผิดชอบเอาใจใส่ดูแลนักเรียนให้ครบถ้วนเนี่ยก็น้อยลงไปทำให้นักเรียนเนี่ยขาดความรู้เฉพาะด้านแล้วก็ลึกซึ้งลงไปนะครับ จังหวัดลพบุรีเราเป็นจังหวัดที่นำการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยมาใช้มากที่สุดนะครับทุกโรงเรียนเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนำมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนครูครูก็ไม่ต้องรับภาระหลายชั้นเรียนเด็กๆที่จะเติบโตขึ้นมาในการที่จะเรียนรู้และก็สร้างประเทศชาติให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นมาครับ
ของจังหวัดลพบุรี เมืองลพบุรีเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทยตั้งอยู่ลุ่มแม่น้ำลพบุรีและแม่น้ำป่าสัก มีพัฒนาการที่ต่อเนื่องมาตามลำดับถึงห้ายุคห้าสมัยดังนี้ หนึ่ง สมัยก่อนประวัติศาสตร์เมื่อ สี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีแหล่งโบราณคดีที่ค้นพบได้แก่ บ้านโคกเจริญศูนย์การทหารปืนใหญ่หรือบ้านท่าแค สอง สมัยทวารวดีเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก เป็นชุมชนที่มีความซับซ้อนมากขึ้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ค้นพบที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีบ้านดงมรุมที่อำเภอโคกสำโรงและเมืองซับจำปาอำเภอท่าหลวง สาม สมัยลพบุรีพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด ได้รับอิทธิพลจากขอมโบราณสถานที่สร้างขึ้นในสมัยนี้คือปางแขกศาลพระการปรางสามยอด สี่ สมัยอยุธยาเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ลพบุรีในสมัยนี้ถือเป็นศูนย์กลางสำคัญแห่งหนึ่งทางด้านการเมืองการค้าและถือเป็นราชธานีแห่งที่สองในช่วงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ห้า สมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์เมืองลพบุรีอย่างต่อเนื่อง และ พร้อมกับสร้าง ที่ประทับในพระราชวังแห่งนี้ จังหวัดลพบุรีถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญเมืองหนึ่งของประเทศไทยมีสถานที่สำคัญสำคัญอันประกอบไปด้วยแหล่งโบราณสถานโบราณวัตถุมากมายอาทิเช่น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์ วัดบันไดอิฐ พระที่นั่งไกรสอนศรีหราชหรือพระที่นั่งเย็น เทวสถานปางแขก บ้านวิชาเยน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ และวัดสันเปาโล นอกจากนั้นแล้วจังหวัดลพบุรียังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกมากมาย อาทิเช่น น้ำตกวังก้านเหลือง ทุ่งทานตะวัน สวนสัตว์ลพบุรีที่มีสัตว์ป่าหายากนานาชนิด คำขวัญของจังหวัดลพบุรี วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระการคู่เมือง ปรางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ ประวัติของโรงเรียนวัดหนองปิง โรงเรียนวัดหนองปิงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กตั้งอยู่หมู่ที่แปดตำบลโคกกระเทียมอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีรหัสไปรษณีย์หนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรีเขตหนึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีเนื้อที่ทั้งสิ้น สองไร่หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีอาคารเรียนหนึ่งหลังแปดห้องเรียน อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง โรงเรียนวัดหนองปิงได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมสครบทั้งสองครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และประเมินครั้งที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนมีลักษณะโรงเรียนเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน ประชาชนอาศัยอยู่รอบๆโรงเรียน มีประชากรประมาณ ห้าร้อย คน สถานที่หน่วยงานองค์กรใกล้เคียงโดยรอบโรงเรียน ได้แก่หมู่บ้าน วัด และสถานีอนามัย แหล่งประกอบการด้านอาชีพ อาชีพหลักของชุมชนคือทำนาและรับจ้าง เนื่องจากพื้นที่ราบลุ่มเหมาะกับการทำกสิกรรม การนับถือศาสนาส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประเพณีศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปคือประเพณีการทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ประเพณีการบวชนาค ประเพณีการแต่งงาน และประเพณีการทำบุญวันศาสตร์เป็นต้น ลักษณะเด่นของชุมชนเป็นชุมชนที่เอื้ออารีกัน ช่วยเหลือกัน มีน้ำใจ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เด่นได้แก่ การทำไม้กวาดทางมะพร้าว องค์ความรู้เกี่ยวกับไม้กวาดทางมะพร้าว แหล่งเรียนรู้ที่เด่นได้แก่วัดและสถานประกอบการ การจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนวัดหนองปลิง ทางโรงเรียนถือเป็นภารกิจสำคัญ เพราะหากการจัดสภาพแวดล้อมให้มีภูมิทัศน์ที่ร่มรื่นสวยงาม ย่อมทำให้มีบรรยากาศในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้ สภาพทางจิตใจของคณะครูและนักเรียนมีความสุขสบายใจ และมีผลต่อการผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน นอกจากนั้นแล้วยังจัดทำซุ้มพระ ปรับสภาพทางเข้า โรงเรียนให้มีความสะดวกในการติดต่อประสานงานและการมาเรียนของคณะครูและนักเรียน
ความรัก
จะทำป้ายประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองพร้อมทั้งชุมชนได้รับข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ จะทำสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
เหมือนคลองคดลดเลี้ยวไป ไม่ปา
จะทำแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติเพื่อการศึกษา
ข่าวคราว ป่านชะนี้เธอ
ปรับปรุงสนามกีฬาให้เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา
ถึงไป กับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉัน
ประกาประสานกับองค์กรภายนอกขอรับการสนับสนุนงบประมาณจัดทำสนามกีฬา
ร้องไห้ครวญ
จัดทำซุ้มทรงไทยให้เป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สนามเด็กเล่นเพื่อเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายให้แก่นักเรียน สร้างอาคารรวมใจเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเพื่อเพิ่มจำนวนห้องเรียนให้เพียงพอในการจัดการเรียนการสอนห้องสมุด ห้องประชุม และห้องพักครู ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ของโรงเรียนวัดหนองปลิง เน้นการเรียนการสอนโดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น และเรียนรู้แบบบูรณาการเข้าถึงสื่อไอทีที่ทันสมัย
เห็นไหมลูก ได้ละยีราฟหนึ่งตัวเห็นไหมลูก
เสร็จยังลูกเสร็จยังลูก กลับไปดูแลนะคะผิวหนังของตัวเองคือ ต้อง ทาผิวทาโลชั่นเยอะๆแล้วก็หมั่นดื่ม น้ำนะคะเขาบอกว่าคนเราอย่างน้อยๆดื่มน้ำวันละ แปดถึง สิบแก้วดื่มไปเยอะๆนะคะเพื่อไปชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในร่างกายดื่มมากๆนะคะดีกว่าดื่ม น้อยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
นะ ใครยังไม่ตอบมีไหมฮะออยครับ เชิญฮะ
งอลักษณะที่โดดเด่น
ลักษณะที่โดดเด่นนะ ดบแล้วก็งูเหมือนกันนะ อ้าวเสร็จแล้วนะฮะอ้าวลองดูครับ มาลองวิเคราะห์ดูสิครับอันนี้สอนไปแล้ว คนในครอบครัวเดียวกันแต่มีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมฮะ
นอกจากนั้นทางโรงเรียนยังให้ความสำคัญต่อการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย โดยอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ เช่น จัดทำห้องน้ำภายในห้องเรียน ตกแต่งห้องให้เหมาะสมสวยงาม และจัดสุขนิสัยที่ดีให้แก่นักเรียน
การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ของโรงเรียนวัดหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ความเป็นมาของการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ของโรงเรียนวัดหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เกิดจากปัญหาสำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่ง การขาดแคลนครูผู้สอน หรือมีครูสอนไม่ครบชั้นเรียน สอง ครูสอนไม่ตรงวิชาเอก หรือตรงตามความถนัด และไม่ครบกลุ่มสาระการเรียนรู้ สาม การขาดแคลนทรัพยากรด้านงบประมาณ สื่ออุปกรณ์การเรียนการสอน และ สี่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนต่ำในกลุ่มสาระหลักของการเรียน รวมถึงผลการประเมินทางการเรียนระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต จากปัญหาดังกล่าว ผู้บริหารโรงเรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา จึงได้แก้ปัญหาโดยใช้รูปแบบกระบวนการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ที่เรียกว่ารูปแบบการบริหารวัดหนองปลิงโมเดล โดยใช้หลักของวงจรเดมิง พี ดี ซี เอ และใช้ยุทธศาสตร์ สามส สามป สามจ ดังนี้คือ สามสอได้แก่ สื่อสาร สื่อความหมาย สื่อสัมพันธ์ สามปอได้แก่ประสานใจ ประสานงาน ประสานประโยชน์ และสามจอได้แก่ จริงจัง จริงใจ และจริงจริง รูปแบบการบริหารวัดหนองปลิงโมเดล แบ่งขั้นตอนการบริหารงานดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง แผน คือการวางแผน นโยบาย โรงเรียนดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมชี้แจงครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา และชุมชนได้รับทราบ และให้ความสำคัญเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะจัดการศึกษาในรูปแบบทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี สอง ประชุมทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา และปรับโครงสร้างหลักสูตรของสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม สาม ชี้แจงให้ครูและบุคลากรทุกท่านทราบบทบาทหน้าที่ของผู้สอนในรูปแบบ ดี แอล ที วี และบทบาทของครูต้นทางและครูปลายทางให้เชื่อมสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน สี่ อบรมพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจวิธีการสอน ดี แอล ที วี ห้า เตรียมการสอนโดยศึกษาคู่มือครูพระราชทาน ดี แอล ที วี เตรียมใบความรู้ใบงานที่สอดคล้องกับแนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม หก เตรียมสถานที่ห้องเรียน สื่อ วิดีทัศน์ สัญญาณดาวเทียม วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม การจัดหาอุปกรณ์ หนึ่ง มีการระดมทุนและทรัพยากรทุกภาคส่วน สอง ได้รับความอนุเคราะห์ทีวี เครื่องรับสัญญาณสื่อ อุปกรณ์การเรียนต่างๆ สาม ครูชุมชนผู้ปกครองนักเรียน ร่วมมือในการจัดทำสภาพแวดล้อมให้เหมาะและเอื้อกับการเรียนรู้ สอง ดูคือการดำเนินงานหมายถึงการใช้การขับเคลื่อน โรงเรียนดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชุมชี้แจงอบรมเพื่อสร้างความตระหนัก สอง จัดหาทรัพยากรสนับสนุนในด้านต่างๆเท่าที่ทำได้ให้ครบและมากที่สุด สาม จัดสภาพแวดล้อมการศึกษาทางไกล ปรับปรุงทั้งด้านห้องเรียนกับสัญญาณดาวเทียมและทีวี สี่ พัฒนาครูด้านความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ ห้า พัฒนาความรู้ความสามารถของครูให้เข้ากับการเรียนการสอน ดี แอล ที วี เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ หก ดำเนินการตามแผนการดำเนินงานของกระบวนการเรียนรู้โดยใช้คู่มือตามตารางการจัดการเรียนรู้ เจ็ด ดำเนินการสอนเสริมเติมเต็มในวิชาต่างๆหลังบทเรียน แปด สอบถามซักถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครูกับนักเรียน นักเรียนกับนักเรียนและหาข้อสรุปกันในการเรียนการสอนและการนำไปสู่การสรุปและการแก้ปัญหา เพื่อหาข้อสรุปองค์ความรู้ตามตัวชี้วัดในแต่ละวิชา เก้า ปฏิบัติงานตามใบงานใบความรู้ควบคู่กับคู่มือพระราชทาน สาม เช็ค คือการนิเทศและติดตามขั้นตรวจสอบและประเมินผล โรงเรียนดำเนินการดังนี้ หนึ่ง นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนโดยครูผู้สอนในรูปแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอนที่ประสบความสำเร็จ สอง นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนโดยหัวหน้างานวิชาการโรงเรียนเพื่อช่วยให้คำปรึกษาในด้านวิชาการ สาม นิเทศโดยผู้บริหารสถานศึกษาโดยกำกับติดตามครูผู้สอนและเยี่ยมชั้นเรียนเพื่อให้คำแนะนำช่วยเหลือและแก้ปัญหา สี่ นิเทศติดตามโดยคณะศึกษานิเทศที่รับผิดชอบโครงการนิเทศกำกับดูแลติดตามผลอย่างต่อเนื่องอาจจะประจำทุกเดือนให้คำแนะนำช่วยเหลือสนับสนุนสื่อแบบเรียนคู่มือแบบฝึกทักษะและแนะนำวิธีการสอนที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน ห้า นิเทศติดตามโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองเพื่อสะท้อนปัญหาและร่วมกันหาแนวทางพัฒนาในการสนับสนุนงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ สี่ Action คือการสรุปปัญหาผลจากการนำรูปแบบหนองปิงโมเดลมาใช้ในการบริหารจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียมสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง แก้ปัญหาการขาดแคลนครูไม่ครบชั้น สอง นักเรียนได้เรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนจากครูที่มีวิชาเอกโดยตรง สาม ใช้สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยช่วยจัดการเรียนรู้ทำให้การเรียนรู้มีคุณภาพ สี่ พัฒนาความรู้เพิ่มเติมเสริมความเข้าใจของผู้บริหารครูและบุคลากรให้มีความทันสมัยทันต่อสภาพการเรียนการสอนได้อย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ ห้า สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ผลการสอบ เอ็น ที โอ เน็ต ให้สูงขึ้น หก ในแผนการนิเทศและกระบวนการนิเทศที่มีประสิทธิภาพต้องมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับใช้ในสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ตามความเหมาะสม เจ็ด สร้างความสัมพันธภาพที่ดีบุคลิกภาพการสื่อสารความสุภาพอ่อนน้อมความจริงใจจะนำไปสู่ความไว้วางใจเปิดใจร่วมมือร่วมใจและภาคภูมิใจต่อกระบวนการพัฒนาโดยองค์รวม แปด ดำเนินการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมทำให้โรงเรียนนักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องประสบความสำเร็จดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นในกลุ่มสาระต่างๆและกลุ่มสาระหลักๆ สอง นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการเรียนรู้ที่เท่าเทียมกัน สาม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางด้าน เอ็น ที และ โอ เน็ต เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สี่ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนในห้องเรียนสื่อต่างๆพร้อมและเอื้อต่อการเรียนรู้ ห้า ผู้บริหารมุ่งมั่นและนำพาครูทุกคนทุกฝ่ายตระหนักให้เห็นความสำคัญในการดำเนินการร่วมมือกันอย่างจริงจัง หก ผู้บริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างจริงจัง เจ็ด ผู้บริหารต้องเป็นผู้นำด้วยความมุ่งมั่นโดยบริหารจัดการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้สื่อ ดี แอล ที วี ในการเรียนการสอน แปด พัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาและผู้มีส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสียอย่างต่อเนื่อง เก้า ครูต้องเตรียมการสอนล่วงหน้าวางแผนอย่างเป็นระบบทุกขั้นตอนรวมทั้งมอบหมายงานให้นักเรียนพร้อมเรียนต่อไปและจัดการสอนพร้อมโรงเรียนต้นทางของไกลกังวล สิบ นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมและตั้งใจเรียน สิบเอ็ด บทบาทของครูเอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือนักเรียนก่อนเรียนระหว่างเรียนหลังเรียนครูสรุปสาระสำคัญให้นักเรียนทั้งระหว่างเรียนและหลังเรียน สิบสอง ครูประเมินผลเมื่อจัดการเรียนรู้สิ้นสุดในแต่ละครั้งเพื่อให้ทราบผลการเรียนรู้ของนักเรียนว่าบรรลุจุดประสงค์หรือไม่เพียงใด สิบสาม ครูจัดกิจกรรมการสอนเสริมนักเรียนเพื่อช่วยเหลือให้นักเรียนผ่านจุดประสงค์ทางการเรียนทุกคน สิบสี่ นักเรียนได้รับความรู้อย่างเต็ม และครบถ้วนและหลากหลายกิจกรรมเสริมให้นักเรียนเรียนอย่างสนุกสนานและได้รับความรู้ตามช่วงวัยของนักเรียน ผลของการใช้สื่อ ดี แอล ที วี หนึ่ง นักเรียนได้รับความรู้ครบถ้วนและหลากหลายกิจกรรมเสริมให้นักเรียนเรียนอย่างสนุกสนาน สอง นักเรียนได้รับความรู้ตามวัยของนักเรียน สาม นักเรียนมีความสุขในการร่วมกิจกรรมการเรียนการสอน สี่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ต เอ็น ที สูงขึ้น ห้า ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน มีความพึงพอใจ นอกจากการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมแล้ว โรงเรียนวัดหนองปลิงยังจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยจัดหลักสูตรเพิ่มเติมดังนี้คือ หนึ่ง หลักสูตรท้องถิ่น การจัดทำไม้กวาดทางมะพร้าว
นอกจากหลักสูตรแกนกลางที่โรงเรียนวัดหนองปลิงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว ยังได้จัดหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องการทำไม้กวาดทางมะพร้าว โดยมีขั้นตอน วิธีการทำ ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองก็คือสลัดเส้นและมัดลูก
ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ เธออยากจะรักให้มองสมัย
ขั้นตอนที่สาม ทุบ ลูกที่มัดแล้ว
และมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน และมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อยและมองอะไร
ขั้นตอนที่สี่ถักเพื่อขึ้นรูปไม้กวาด
และมองทำไมกันดูไม่ดีซะเลยฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่ คิดอะไรบางอย่างกับฉัน เห็นเห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลยอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น เธออยากจะรักให้มองสมัย นะ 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 แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อยแล้วมองอะไรกันดูแลใจดี แล้วมองทำไมกันดูไม่ดีซะเลยฉันว่ายังมี
ขั้นตอนที่ห้าเข้าก้นไม้กวาด
ใช้แววตาแปลกๆอย่างนั้น ของที่ที่ดีที่เธอไม่ควรจะมองผ่านจะมองฉันอย่ามองที่ใจอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น เธออยากจะรักให้มองสมัย เธอมาดีอะไรก็ดูดีแต่ใจเธอมี ความจริงใจต้องดูในแววตา มาเข้ามาให้เห็นทั้งใจอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น เธออยากจะรักให้มองสมัย
ขั้นตอนที่หกทาน้ำมัน สุดท้ายเป็นผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ส่งออกเป็นรายได้ของนักเรียน
เอาหมกเสร็จแล้ว
สอง การจัดการเรียนรู้ บี บี แอล ที่สอดคล้องกับการพัฒนาการของสมองแต่ละช่วงวัย มาเป็นฐานในการออกแบบการเรียนรู้ สาม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้มีความสุขกับการเรียนรู้ จากการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ผ่านมาของโรงเรียนวัดหนองปิงนับได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับและเป็นตัวอย่างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง นักเรียนมีมาตรฐานเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาที่กำหนด มีผลสัมฤทธิ์การสอบโอเน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเป็นอย่างดี
จะซาบซึ้ง กับหัวใจ อ่านบทกลอน แล้วร้อง